ให้พ่อยืมก่อน ทำไมนะก็หนูไม่เอาตอนแรกก็ไม่เห็นจะเอาอะไรเลย ฮะตอนแรกไม่เห็นจะเอาเลยหมอนอะ ขอยืมก่อน เนี่ยขอยืมก่อนได้ไหมล่ะเอาแบ่งกันก็ได้เอา ขอยืมก่อน เดี๋ยวขนเข้าตา ขอยืมก่อน หนูไม่เล่นเนี่ยตั้งนานก็ไม่ยอมเล่นน่ะ ตั้งนานก็ไม่ยอมเล่นน่ะยืมก่อน ยืมก่อน ไปเล่นอย่างอื่นก่อนไป ไปเล่นอย่างอื่นก่อน ขอยืมก่อน ก็ขอยืมก่อนได้ไหมล่ะ เออซื้อมานะเนี่ย ขอยืมก่อน ขอมือก็ได้อะขอยืมก่อนโอเคโอเคยืมก่อน ขอยืมก่อน2 นาที2 นาที 2 นาที 2 นาที แป๊บเดียว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
อย่าเสียงดังดิ
เอาไปเอาไป